สมัยผมไปเลี้ยงควายแต่ก่อนเนี่ยผมก็จะเอาพาดคอบ้างแขนเอวบ้างนะพาดเอวบ้าง ผูกใส่เอวนะไปเลี้ยงควายนะครับ ผ้าขาวม้านี่มีประโยชน์นะครับ เช็ดขี้มูกก็ได้ <laughs> เช็ดหน้าก็ดีนะครับพี่นะ <laughs> เวลาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือว่าไป ทำงานทำไร่นะขอมหน้าก็ได้นะครับผ้าขาวม้าเนี่ย เออ ใช้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ น้องรัฐสวัสดีครับ ใช้สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับคนอีสานเราก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ซื้อนะเออ แม่นี่เป็นคนทอนะครับแม่เนี่ยทอนะครับไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะทอเสื้อทอ ผ้าไหมนะครับทอทอไอ้ผ้าขาวม้านี่ทอเองนะครับ แม่เป็นคนทำนะเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะแบ่งให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้น้องนะ ใช้นะครับ เวลาไป ทำนาทำงานนะครับไปทำ ทำไร่ก็จะขอมหน้านะครับขอมหน้าตานะครับ เห็นแต่ลูกตานะครับลุงคำลาสวัสดีครับนะครับ พี่นาลีสวัสดีครับ เห็นแต่ลูกตา เวลาเราไปเกี่ยวข้าวนะครับไปดำนาเนี่ยนะ พี่เหนือสวัสดีครับ เป็นผ้าที่สารพัดประโยชน์นะครับพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้นะครับก็จะใช้ นะครับ ผมยังมีสลงนะแม่เขาไอ้ ทอนะครับแม่เขาทอ ทอไว้ยังผมยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับสลงไหมนะครับสลงผ้าไหม ของเขาเรียกว่ามรดกแม่นะครับ แต่บ้านก็ต้องนุ่งนุ่งสลงนะ ไม่ใช่พม่านะอีสานแต่ก่อนนี่ก็มีสลงนุ่งนะครับ สลงผ้าไหม นุ่งยามเวลา นอนนะครับพี่น้องเนาะเวลานอนนะ นุ่งสลงนอนแล้วมันก็จะสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ผู้หญิงก็จะนุ่งผ้าถุง ยายเทพสวัสดีครับยายเทพนะครับขอบพระคุณมากนะครับยายเทพนะขออภัยไม่เห็นนะครับ ที่ไม่ได้ไปหาใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องมัวแต่ไปฟังนั่น มัวแต่ติดตามข่าวว่าแดงก็เลยไม่ค่อยได้ไป จ้ารู้แล้ว <laughs> ย่าอบเอ่อ ไม่ได้มาไอ้สิง หนูพิมพ์ ผิดเครื่องเลย <laughs> เออ ยายยายเทพ ยายเทพกับยาย กับยาย อะไรนะ คนเดียวกันหรือเปล่ายายยาย ยายวาพากินพาเที่ยว คนเดียวกันหรือเปล่าทำไมหน้าตาเหมือนกันเนาะ เอ๊ะแต่คนหนึ่งอยู่กรุงเทพนะแต่คนหนึ่งอยู่บ้านนอกนะ เอ๊ะทำไมหน้าตาเหมือนกันเนาะ ผมก็งงงนะ หรือว่าเรามองทีละครั้งแล้วมันก็เลยทำให้เรา ตาลายหรือเปล่าวะ <laughs> เอา ก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับที่พวกกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเคนพนมไพรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆลาก่อนเด้อมื้อนี้ เจอกันใหม่มื้ออื่นนะครับ หรือว่ามื้อใดที่ว่างๆนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกคนทุกคนนะครับ ขอให้ร่ำรวยๆนะครับทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เออ